有松柏好啊。 ธาหครពิดទงอาพพทရมาสทนพันตพเข้าว่าสุจีรา পাณพุต ปนจมาจนาตนกลประมาสอเมสก का พาภีวาเทมิคาบาจาวาพีวาพระผู้มีพระภาจาโรูู้ตื่นผูเบิกบานสะคราโตกว Terima kasih telah พยังพุทธสัมพะกวโตุนผู้พระปังกนัมกะรังกะโรมะเสนะโมตัสสะ ธรรมยังพุทธานุสตินายังกะโรมาเซนตังโก ไปุวงไปแล้วอย่างนี้ว่า वे जा yeah <sweak> เป็นผู้มีความ yeah Uh. เอเยนาวาจาโยาเทตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทธทกุกมังปะกัตัมมายายังกรรมนาติเตียนดันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า,าพุทโธปฏิกัรนาตุหาาัตจอันตัง อพระพุทธเจ้าจงหมดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการตะเลสังวริตรวงว่าพุทธเ,ทเพื่อการสำรวจระวังให้พระพุทธเจ้าในการต่อไป ขันธมายังธรรมานุสตินยังกะโรมาเสสะวากา cô bên diễn muaực xa lẽ và đi

Good night. แล้วในพระธรรมรรมโมปฏิคันหาตูนาจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลังตเงะเลสังวลิตุงวาธรรมเมเพื่อการสำหลวงระวังในพระธรรมในการต่อไป สันตมยังสังฆานุสตินายังกโรมาเสสุปฏิปันโนะก อนุปการตัวสวัสดงโคงสมชาของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ปฏิบานตรงแล้วยายิปฏิปาตน ああ。 ता ah. 山。 บุญไดนในบานนี้สังเพปีอันตารา จายยเจตตาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคหุกรรมปกตจังไม่อยัางอำนาตีเดียนใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโคตรปฏิกันนาตัวใจอันตัง ขอประสงค์งดเดึ่งโตทดดวงเกินนั้นกาลันตะเลสังววชตุงวสังเคเพื่อการสำรวมระหวังในพระสงฆ์ในการต่อไป สามสิบสองอนตมยังปัมปจิตามพินาปเจเวงคานามปาทังภนามาเสทัสอิมีภิกขเวธรรมาดูก่อนเพียรทั้งหลายตามดังหลายสิบปักษา